เรื่องของวัตถุมงคลนั้น มีนักวิชาการ แล้วก็ตลอดจนกระทั่งเพื่อนพระสังฆาธิการหลายรูป ตำหนิ ว่าสร้างขึ้นมาแล้วให้คนยึดติด อาตมาเองก็อยากจะบอกว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเข้าใจผิด เพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ยึด ก็ไม่มีอะไรให้ปล่อย เหมือนในกับเด็กหัดเดินก็ต้องยึดต้องเกาะสิ่งของต่างๆเพื่อความมั่นคงก่อน เมื่อเดินคล่องตัวแล้ว ก็จะทิ้งสิ่งที่ตนเองเกาะไปเองโดยอัตโนมัติ หลักธรรมประการเดียว บางทีก็หนักเกินไปจนญาติโยมทั้งหลายเข้าไม่ถึง โบราณอาจารย์เมื่อสร้างเครื่องรางของขลังขึ้นมา มอบให้ลูกศิษย์ไปใช้ ก็ให้เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะมีการภาวนาคาถากำกับ เท่ากับเราระลึกในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ มีการภาวนาเป็นปกติ เท่ากับว่าพวกเราปฏิบัติกรรมฐานใหญ่ไปโดยไม่รู้ตัว แต่บรรดานักวิชาการส่วนใหญ่แล้วปัญญาไม่ถึงคนโบราณ แล้วยังดูถูกว่าคนโบราณโง่อีกต่างหาก ก็มุ่งที่จะไขว่คว้าแต่หลักธรรมบริสุทธิ์ ซึ่งอาตมาเคยเปรียบว่าเหมือนกับเด็ก เพิ่งจะเรียนกอไก่ขอไข่ แต่ท่านทั้งหลายพยายามยัดเยียดว่าปริญญาเอกดีที่สุดไปเรียนปริญญาเอกดีกว่า เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นในส่วนนี้ถ้าหากว่ามีใครตำหนิมาว่ามา เราต้องชี้แจงเขาได้ ว่าในเรื่องของวัตถุมงคลนั้น แฝงไว้ด้วยหลักธรรมอะไรบ้าง นะ แม้กระทั่งในส่วนของไสยศาสตร์ ก็ยังมีการห้ามด่าแม่ นะ มีการห้ามกินของแสลงบางอย่าง มีการห้ามเข้าไปในสถานที่บางแห่ง ข้อห้ามนั่นคือศีล ถ้าท่านทั้งหลายสามารถทำตามข้อห้ามนั้นได้ ท่านทั้งหลายสามารถรักษาศีลได้ทุกคน เพราะกำลังใจในการหักห้ามตนเอง ความมีสติระลึกรู้อยู่ไม่ละเมิดข้อห้ามของครูบาอาจารย์ เป็นสติและกำลังใจเดียวกัน กับการที่จะรักษาศีล แล้วศีลก็จะเป็นพื้นฐาน ให้การภาวนาของเราสะดวก แล้วก็ง่ายขึ้น เมื่อมีศีลมีสมาธิทรงตัว ปัญญาจะตามมาเองโดยอัตโนมัติ